ปวดเข่ามาก
ค่ะพี่ค่ะ
เดินแทบไม่ได้
ค่ะ
ขึ้นบันไดนี่ก็ขึ้นไม่ได้ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนจะต้องดึงราวบันไดขึ้นเลย
ค่ะพี่
ปวดมากจริงๆแต่พอมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตั้งแต่กล่องแรกที่ทานอาการปวดก็เริ่มลดลงลดลงเดินได้จะปกติตอนนี้ดีมากค่ะดีมาก
ขี่จักรยานและมอเตอร์ไซค์เข้ามาชน ก้นกระแทก หมอนรองกระดูกเคลื่อน ทานดีบูนอาการปวดลดลง
อายุ หกสิบสอง ปีเขามีเสียงขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ
ตกจากที่สูงแขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าวข้างนี้คือหักเลยค่ะ ปวดมากกินหมดไปหกกล่องมันดีขึ้น
จากกระแสที่มาแรงมากๆในขณะนี้มีผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนนะคะวันนี้ค่ะเกดจะมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะให้กับท่านที่ กำลังลังเลอยู่นะคะว่า เราจะลองรับประทานดีไหมนะคะนี่เป็นตัวการันตีเบื้องต้นให้นะคะจากที่ลูกค้าโทรสั่งซื้อกับเกดมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ค่ะตอนนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมจัดส่งให้กับคุณลูกค้าค่ะและด้านนี้นะคะกำลังรอคุณลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจนะคะตอนนี้ยังมีเวลาก็ยังสามารถโทรหาเกดได้เลยนะคะเกดฝากเบอร์โทรเอาไว้ก่อนนะคะเบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด หนึ่ง ค่ะ คุณลูกค้าที่สั่งซื้อมานะคะเดี๋ยวเกดขออนุญาตนะคะอ่านเป็นชื่อตรงนี้ให้ให้ฟังก่อนนะคะว่าเกดมีลูกค้าจากที่ไหนอย่างอย่างไรบ้างนะคะและเครื่องหมายสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ซี โอ ดี ค่ะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รับของแล้วนะคะเราก็ค่อยจ่ายเงินค่ะแบบนี้คุณลูกค้าก็สบายใจนะคะเกดขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะนี่มาจากของคุณราตรีค่ะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ มาจากที่ไหน คุณวิไลพรค่ะมาจากลำพูนค่ะสำหรับท่านนี้นะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเซตใหญ่เหมือนกันนะคะในการฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ ท่านนี้นะคะคุณทวัชชัยนะคะมาจากระยองค่ะเห็นไหมคะว่ามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะที่โทรมาสั่งซื้อและคุณลูกค้าคะมั่นใจได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อจากเกดแล้วจะได้รับของแท้แน่นอนเพราะเกดจะมาตอกย้ำให้ตรงนี้นะคะว่าการดูของแท้ดูอย่างไรนะคะพลาสติกของเราจะซีล แบบเรียบทั้งกล่องนะคะมีตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เห็นชัดเจนไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ เป็นฮาโลแกรมนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ และอีกหนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็น คิว อาร์ Code ค่ะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ กล่องจะต้องสมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าหากกล่องไม่สมบูรณ์แบบค่ะ กล่องถูกทำลายลงไปนะคะ คุณลูกค้าอย่าไว้วางใจ เพราะสิ่งที่เราทานเข้าไปในร่างกายค่ะ มันอันตราย ฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจ และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ที่เป็นตัวการันตีให้นะคะ ก็คือบัตร เอส เอ็ม หรือบัตรตัวแทนจำหน่ายที่แต่งตั้งโดยบริษัทโดยตรงนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ของเกดก็มีคุณลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ค่ะนะคะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีอาการค่ะ ปวดหลังปวดเอว ปวดข้อปวดเข่านะคะ ลุกก็โอย นั่งก็โอย นอนลำบากมากๆ ต้องทนทุกข์กับการปวดอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ไม่ต้องทนปวดอีกต่อไป รีบโทรหาเกดตอนนี้นะคะ และสำหรับท่านค่ะ มีคำถามเพิ่มเข้ามาให้กับเกดด้วยนะคะ ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเองค่ะ มีปัญหาที่เป็นเบาหวานด้วยเป็นเข่าเสื่อมด้วย จะทานผลิตภัณฑ์ของเราได้ไหมนะคะ ตอบตรงนี้เลยค่ะว่าทานได้และควรที่จะต้องทานด้วย แต่เกดมีสูตรมาแนะนำเพิ่มให้สำหรับคนที่มีปัญหาเป็นข้อเสื่อมบวกกับเป็นเบาหวานหรือความดัน คุณลูกค้าคะต้องทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือดีบูเน่ของเรานะคะ ควบคู่กับผลิตภัณฑ์โกเรจินดีค่ะ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูไปด้วยกันนะคะ โกเรจินเข้ามาช่วยเรื่องของเบาหวานความดันไขมันในเลือดค่ะนะคะ ช่วยทำให้เลือดของเราไหลเวียนดีขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนจะเข้าไปช่วยเรื่องของข้อเสื่อม เข้าไปเพิ่มน้ำไขข้อ อาการที่คุณลูกค้าเป็นค่ะที่ปรึกษาเกตมา ทานคอร์ส สิบห้า วันที่เกดแนะนำนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ และเมื่อทานต่อเนื่อง หนึ่ง เดือนค่ะ น้ำไขข้อจะถูกเติมเต็มสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ อาการของคุณลูกค้าลืมไปเลยว่าเคยปวดวันนี้นะคะ เรามีเวลาค่ะ ตัดสินใจวันนี้เราก็จะได้เห็นผลในวันนี้นะคะ ถ้าโทรพรุ่งนี้เราเห็นผลพรุ่งนี้ค่ะ ฉะนั้นอย่ารอให้อาการปวดเป็นมากขึ้น รีบโทรหาเกดตอนนี้นะคะ เบอร์นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด หนึ่ง ค่ะ เกดรอรับสายนะคะ โทรเลยค่ะ
ดิฉันชื่อเอียงโรแซ่เอียอายุ หกสิบสอง ปี เขามีเสียงขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูลมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในดีบูลดีบูลจริงๆค่ะ
ดิฉันประภาพินบุญศรีเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนอายุ หกสิบ ปีประสบอุบัติเหตุ ขี่จักรยานแล้วมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หมอนรองกระดูกเคลื่อน ปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ ทรมานมากเลย ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูนทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่าอาการปวดที่เป็นอยู่นั้นลดลง แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ดิฉันดีใจมากค่ะ อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ ขอยืนยันค่ะว่าดีบูนี้ดีจริงๆค่ะ
ชื่อฉัตรวิริยาเป็นพนักงานบัญชีอายุ ห้าสิบหก ปี ตกจากที่สูงแขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าวข้างนี้คือหักเลยค่ะ ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็ยิ่งปวดยิ่งปวดตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผงก็เลยลองใช้กินหมดไปหกกล่อง มันดีขึ้น มันยอดจริงๆนะคะ ดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ตอนแรกอาการเป็นยังไงพี่เนาะ
ค่ะ ปวดเข่ามาก
ค่ะพี่ค่ะ
อ่าเดินแทบไม่ได้ ขึ้นบันไดนี่ก็ขึ้นไม่ได้
ค่ะ อืม
ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนจะต้องดึงราวบันไดขึ้นเลยปวดมากจริงๆ
ค่ะพี่ อ่า
แต่พอมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เริ่มเห็นผล
อืม
ตั้งแต่กล่องแรกที่ทาน อาการปวดก็เริ่มลดลงลดลงดีขึ้นก็เลยต้องสั่งมาทานอีก
ค่ะใช่ไหมคะพี่ สั่งอีกรอบหนึ่ง
ให้หายขาดไปเลยอ่าตอนนี้แต่ตอนนี้ดีขึ้นมาก
อ่าค่ะพี่ ว้าวยินดีด้วยค่ะพี่สุดยอดมากๆเลยรู้สึกดีใจไปด้วยนะคะ
อ่าดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นมาก อ่าหายปวด อ่าหายปวดค่ะ
อืม
ตอนนี้เริ่มหายปวด
ค่ะ
อ่าเดินได้จะปกติ ตอนนี้ดีมากค่ะ
ว้า
ดีมาก
ว ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็ต้องบอกว่า
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะดูแลด้วยอ่า
อ๋อ ยินดีค่ะพี่ค่ะยินดีดูแลเลยนะคะ
อ่าดูแล อ่าดูแลถึงที่ด้วย
<laughs> ได้ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มีปัญหานะคะอาจจะเหมือนพี่สถิตค่ะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเวลาเดินมีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะหรือมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าอย่างที่เกดบอกค่ะตัวดีบูนตัวนี้สามารถเข้าไปช่วยฟื้นฟูได้นะคะวันนี้ไม่ต้องทนปวดอีกต่อไปรีบโทรหาเกดตอนนี้นะคะ